สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพาทุกท่านมางานแข่งลาบ มหกรรมลาบเมืองครั้งที่ 48 นะครับ วันนี้ หนุ่มป่าไผ่นะครับ เอาลาบมาร่วมแข่งขันกับเปิ้นนะครับ ชื่อว่าร้านลาบมาเพ มาเพ ของหนุ่มป่าไผ่เองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตี้ เซ็นทรัลเฟสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซุ้มเฮากับทีมงานวัยกำลังเมากันเลยนะครับ ตอนเฮามานี่คนยังบ่เยอะเตื้อนะครับ เฮาอยู่ในซุ้มที่ 37 นะครับ ทีมงานวัยกำลังเมาเตรียมพร้อมแล้วนะครับ เข้าของ เขียง ผักกับลาบ มีดนะครับ เอามาพร้อมแล้วนะครับ นี่ก็คือสถานที่จัดงานนะครับ นี่ก็จะเป็น ร้านลาบต่างๆ นะครับ ที่เข้าร่วมแข่งขันนะ มีร้านลาบชื่อดัง น้ำพริกลาบชื่อดังหลายร้านนะครับ ที่เข้าร่วมแข่งขัน นี่เรากำลัง เตรียมตั๋วนะครับ แต่ละซุ้มก็เตรียมตั๋วกัน จัดผักกับลาบนะครับ
ลาบควายครับ ถ้าเป็นลาบหมูไม่ได้ใส่ลาบ
กิ๋นลาบได้ลาบ
ครับ
ตอนนี้ได้ลาบน้อยๆ ไปก่อน
น้องผม
คนแจกมาแล้ว อันนี้ใหญ่เลยของตัว เอาไว้ก่อน
ไม่เอา ไม่เอา จะเป็นในยังนะครับผม
แล้วรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ที่นิยมไทยเอามาแจก
แม่ก็จะโดนตีกันมาแล้วเนี่ย
เหลืออยู่คนเดียวว่าที่จะไปแล้ว
ได้เลยด้วยกัน ค่ะ โอเค
ช่วงนี้นะ
ครับผม
ที่เซ็นทรัล
เอาเลย เอาเลยครับ น้ำแล้ว เดี๋ยวตักนะ อย่าไปตักนะ มันเสือน เดี๋ยวครับ
ระเบียง
สุดยอดนะ
ครับผม
ดีใจด้วย ดีใจด้วย มาเลย เอาบัตรเลยครับ
เออ เนาะ เออ วันนี้นะเจ้าต้องขออภัยโดยวันนี้นะเจ้า สำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมแข่งขันลาบเลียนนะเจ้า เพราะว่าถ้ามาจ๊าหมดสิทธิ์อย่างไรล่ะ เพราะว่าเฮาหื้อสิทธิ์ในก๋านตี้มาถึงก่อน
ครับผม
สำหรับรอบแรกนะเจ้า ตี้รอบแรกนี้เฮาจะหื้อขา หื้อเวลา 7 นาทีด้วยกั๋นนะเจ้า ในก๋านสับลาบ ทุกคนได้จิ๊นเต้าเดียวกั๋นหมดนะเจ้าเขียงเต้าเดียวกั๋นหมด
ครับ
มีดสองเทียมเหมือนกั๋นนะเจ้า
เท่าเทียม เท่าเทียม
ที่สำคัญนะเจ้า ครับผม ที่สำคัญ
ครับ
ตั๋วไปเจอสปิ๊กคืออ้ายเปิ้น
โอ้ โอเค
คือหมดมีสี่
ครับผม
พร้อมหรือยังคะ
ผู้แข่งขัน ผู้แข่งขันพร้อมหรือยังครับ กองเชียร์ กองเชียร์พร้อมหรือยัง ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
กองเชียร์เซ็นทรัลค่ะ กองเชียร์ พร้อมแล้ว นับ หนึ่ง สอง สาม เริ่มได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง กองเชียร์ด้านหลังได้นะคะ สาม เริ่มค่ะ
เริ่มได้ครับ จับเวลาครับ 7 นาทีนะครับแม่ แม่เก่งมาก แม่สู้มากตอนนี้
ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ใต้ฟ้าจะไปกลัว
นี่
ตอนนี้นะคะ ทั้งหกทีมเริ่ม
แต่เขาว่าบ่ได้นะ อันนี้ประสบการณ์ ประสบการณ์เลยนะแม่
บางคนก็มาช้าๆ ได้มาได้มา
นะครับ จะเข้ารอบเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น จะเป็นทีมไหน เดี๋ยวมาลุ้น
เต้นอย่างเดียว เต้นอย่างเดียว
เต้นอย่างเดียว เต้นอย่างเดียว คุณเจ้า
ลีลากันหน่อยนะ ยังไม่พอใจ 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 เรียนเชิญคณะกรรมการให้คะแนน
กรรมการให้คะแนนเลยนะครับ
ในส่วนของลาบเลียนเจ้า
แม่ อันนี้คือหกทีมจะเข้าแค่ทีมเดียว
เอาแค่ทีมเดียว
เอาแค่ทีมเดียว กรรมการให้คะแนนเลยนะครับ
บ่ใจ้ลาบเลียนแล้วเข้าได้นะเจ้า ต้องมันด้วย
มันด้วย
เพราะว่าเปิ้น
เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้
ขอบคุณเจ้า
อยากปากแห้งมาจากไหนอะ
รอบนี้มีทีมสูสีแน่นอน
พี่เมย์ช่วยหยุดไม่ได้ไหม ไม่งั้นกูเริ่มตามแล้ว
หมดเวลา สวมมีดมาเนี่ย
วันพิเศษ
มีรางวัลพิเศษตัวเอง อ่ะ กรรมการครับผม เตรียมตัวนะฮะ เรียนเชิญได้เลยนะครับผมเริ่มตรวจแล้ว
เรียนเชิญค่ะ
มหกรรมลาบเมืองครั้งที่ 48 ของชมรมผู้สื่อข่าว
กล่าวรายงานการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
อ๋อ นี่แก้วตรงนี้นะแม่
ขันนะครับ มหกรรมลาบเมืองครั้งที่ 48 นะครับผม
มาเพ่ มาเพ่
อันนี้ที่จานที่ผมแจกตะกี้ก่อ แม่นครับ แม่น ยอมแล้ว ห้ามแปลงหน้าจานนะ
หัวใจแล้วก็อ้ายหัวงา ทิ้งบ้านนาน้องจากไปไกล อ้ายเขาบ่หลงฝากแฟนของงาม
อีแม่เอามาถึงเก้าตำบลเลยเนอะ
โอ้โห
ห้ามมาสองตำบลนะ
เนี่ย เพราะว่าจัดแข่งกัน
บ่เป็นหยังค่ะ เฮาจะจัดแข่งวันนี้
เนี่ยนะว่าจัดแข่งกันเดียวตัวเก้าตำบลเนี่ย นักเกินมาเดียวเลยแม่
ปีนี้อำเภอเมืองมาสองตำบล ปีหน้าจะมาถึงเก้าตำบลเลยนะเจ้าเนาะ อันนี้ฮับประกาศจากแม่กำนัน อันนี้ชมเชยเลยหนึ่งรางวัล
เอาละครับ รางวัลชมเชยต่อไปครับผม
รางวัลชมเชยอีกหนึ่งทีมได้แก่ทีม
ยินดีด้วยกับทีมลึกลับลาบดุครับ
อันนี้ลาบรสชาตินะคะ ลาบรสชาติ นี้ช่วงประกาศรางวัลของท่านเฝ้าระวัง อุ้ย
เฝ้าระวังเลยครับแม่
เฝ้าระวัง เพราะว่าตื่นเต้นทุกรางวัล
เฝ้าระวังเสียงพิธีกรให้ดีนะครับผม
ตื่นเต้นทุกรางวัลนะเจ้า พิธีกรตื่นเต้น
เลยนะครับผม โอ้โห สุดยอดมาก
ๆ เธอก็ดูเธอกินชิ้นละ 50 จาน
ขอแสดงความยินดีให้กับทีมเซ็นทรัล X Blue Smoke ครับผม
อ๋อ อีป้านึกว่าคน
โอ้ คน เซ็นทรัล เซ็นทรัล X Blue Smoke ร่วมกับนะครับ
กำลังเซ็นทรัลจะไปอยู่ข้างมุมอยู่ไหน เดี๋ยวห้ามรางวัลประกาศไม่ได้ยิน
เซ็นทรัลขากลับขออนุญาตเตียวให้ซื่อๆ นะครับผม
อย่าเป็นแม่ปู
ไปพี่ ไปไปนะ
เราจะไปเรียกคนนั้นกลับเลย รางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัลนะเจ้า การแข่งขันปรุงลาบรสชาติ มหกรรมลาบครั้งที่ 48 ได้แก่ทีม
ยินดีด้วยกับทีมลาบลำลินครับผม
เอาลาบลำลินอยู่ไหน ได้มีคนนี้มาลาบเนียน จำได้อยู่ ผู้หญิงคนเดียว โดดเดี่ยวแต่ไม่เดียวดาย ทำไมเราคิดได้เนาะ
เป็นลูกสุนทรภู่กันมาเดินนี่
ทำไมเราคิดได้เนาะ เราก็งงตัวเองเหมือนกัน เซ และลาบ การปรุงลาบนะเจ้า ทีมสุดท้ายรางวัลชมเชยในครั้งนี้นะเจ้า ทีมสุดท้ายที่ได้รับรางวัลชมเชยการแข่งขัน ปรุงลาบหรือลาบชาติ มหกรรมลาบเมืองครั้งที่ 48 ชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ได้แก่ทีม
ยินดีด้วยกับทีม นสช 14 ครับ
เออ
มาเลย มาเลย มากิ๋นลาบ
ลูกข้าวนึ่งต้องกิ๋นลาบ
ฟังจัดเหมือนนึกว่าเพลงไปอย่าง
เยอะแยะ ทำไมคุณครูไม่ขึ้นมาด้วยอะ
นะครับผม และทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กับการแข่งขันมหกรรมลาบครั้งนี้ 48 นะครับผม ขอแสดงความยินดีหื้อกับทีม ทีม
ลาบพญา
เย้
ทองคำนะเจ้า เหรียญทองคำพร้อมเงินรางวัลและ
ของที่ระลึกจาก
จ้ะ
นิยมไทยนะครับผม สุดยอด ยินดีด้วย ยินดีด้วย
นะคะเนี่ย ออกมาแค่สี่เขียงเท่านั้น
จะบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมาก
ถูกต้อง
ผมเห็นหลายๆ
ลาบหรือลาบรสชาติ มหกรรมลาบเมืองครั้งที่ 48 นิยมไทยร่วมกับชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ กินลาบได้ลาบ ได้แก่ทีม
ขอแสดงความยินดีให้กับทีมบอยสล่าลาบครับผม
ตัวแทนค่ะ บอยสล่าลาบ อ่ะ บอยสล่าลาบค่ะ เรียนเชิญตัวแทนค่ะ ได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท พร้อมเขียงทองคำ
ไอ้บอย ไอ้บอยสล่าลาบไปไหนครับ
เจ้า บอยสล่าลาบนะเจ้า ได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท พร้อมเขียงทองคำและทีมบอยสล่าลาบนะเจ้า และยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจริงๆ เพราะว่า
แม่นครับ
หันเขามาหลายเวทีแล้วนะเจ้า รางวัลชนะเลิศการแข่งขันการปรุงลาบ ลาบรสชาติ มหกรรมลาบเมืองครั้งที่ 48 ชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับนิยมไทย กินลาบได้ลาบ ได้แก่ทีม
เงินรางวัล 5,000 บาท เขียงทองคำ และของที่ระลึกจากนิยมไทย ขอแสดงความยินดีให้กับทีมลาบลำงาว
เรียนเชิญตัวแทนค่ะ
เย้ ยินดีด้วยนะครับ รับเงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมเขียงทองคำและของที่ระลึกจากนิยมไทยนะครับ